สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็มีลายมาแบ่งปันอีกหนึ่งลายนะคะ ไว้ทำชิ้นงานอื่นๆ ลายนี้ถักเป็นเสื้อต่อเป็นเสื้อก็สวยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากต่อเป็นเสื้อต่อเป็นผ้าคลุมโต๊ะผ้าคลุมเตียง ทำเป็นชิ้นงานอื่นๆก็ได้นะคะ ลักษณะของลายจะเป็นวงกลมแบบนี้ ซึ่งถ้าจะสังเกตดีๆนะคะ ลักษณะของลายเนี้ยจะเป็นลายหกเหลี่ยม อ่ะ สังเกตแบบไหนเนี่ยนะคะ อันนี้คือเหลี่ยมที่มันโผล่มา อ่ะ อันนี้อันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ จะอยู่ที่ งานหกเหลี่ยม นะคะ มันเป็นวงกลมอย่างนี้ก็จริง แต่งานมันจะอยู่ที่งานหกเหลี่ยม ลักษณะการต่อก็จะเหมือนกับการต่อดอกหกเหลี่ยมทั่วไป อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มวิธีการถักลายกันนะคะ อ่ะ ครูลืมบอก เอ่อ ลักษณะของงานเนี่ยนะคะ ขนาดของงานสิ ขนาดของงานเนี้ยจะขึ้นกับไหมที่เราใช้ถัก สำหรับต้นแบบนี้ครูใช้ ไหมเบอร์สิบหกนะคะ ไหมเบอร์สิบหกใช้เข็มก็ขนาด หนึ่งจุดสาม หรือ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยโซ่หก ถักโซ่ วิธีการขึ้นโซ่ก็แล้วแต่ถนัดนะคะ ของครูก็จะถนัดแบบนี้ ดึงลอดมา ดึงอีกครั้ง นับหนึ่งแล้วค่อยปล่อย โซ่หกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เมื่อได้โซ่หกแล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลม โดยการ แทงไป สุดท้ายเนี่ย อันแรกเนี่ย ดึงมา แล้วก็ทำ ซี ผ่านไปเลย นะคะ ก็จะได้วงกลมนี้ละ หลังจากนั้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ทำ F คือพันหนึ่งครั้ง แทงลงมา แทงลงมาตรงกลางเนี้ย ตรงช่องเนี้ย ช่องวงกลมเนี้ย ทำให้มันได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ขา เรานับรวมโซ่สามไปด้วยนะ นะคะ เราจะถัก มาให้ได้ ยี่สิบสี่ ขา ถักวนมานะคะ เมื่อเราถักวนมานะคะ ให้ได้ ยี่สิบสี่ ขาแล้ว นับโซ่สาม อันแรกด้วยนะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะจบแถวด้วย เราจะนับตรงโซ่เนี่ย นับขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม แทงลงมาช่องที่สาม นะคะ แล้วก็ ทำ ซี ผ่านไปเลย อ่า อันนี้คือการจบแถว หลังจากนั้นแถวที่สองเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ คราวนี้ สอง เอฟ หรือพอสองคอคือพันสองครั้ง พันครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แทงลงมาช่องถัดมา ดึงออกทีละสอง เรานับ โซ่สี่นี้ด้วยนะคะ ก็หนึ่ง สอง เมื่อครบสองแล้ว เรา ก็เดี๋ยวนะ เมื่อครบสองแล้วนะคะ เราก็จะต่อด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พอสองคอพันสองครั้ง นะคะ แล้วก็ช่องถัดมานะ แทงลงไป พันขึ้นมาดึงออกทีละสอง อีกหนึ่งครั้งค่ะ ลงช่องถัดมา ตามด้วยโซ่สาม อืม ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ต่อมาค่ะ พันสองครั้งนะ พอสองคอ พันสองครั้ง แทงมาช่องถัดมา เมื่อครบสองแล้วจึงโซ่สาม พันสองครั้ง ช่องถัดมา อีกหนึ่งครั้ง ลงช่องถัดมา เมื่อครบสองแล้วก็โซ่สาม พันสองครั้งช่องถัดมา อีกหนึ่งช่อง อ่ะ เมื่อเราครบสองขาแล้วก็โซ่สาม เราจะทำแบบนี้วนมาเรื่อยๆนะคะ เราจะลงทุกช่องวนมาเรื่อยๆ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้นะ เราถักวนมานะคะ เราจะจบแถวด้วยโซ่สาม อ่า นับช่องมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ คราวนี้เรานับ สี่ช่องแทงลงไปนะคะ แทงลงไปช่องที่สี่ แล้วก็ทำ ซี ผ่านไปเลย อันนี้คือการจบแถว ลักษณะของงานนะคะ เราก็จะได้เป็นขาคู่ขึ้นมาแบบนี้ ทั้งหมดเท่าไหร่นับดูซิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ต้องให้ได้ทั้งหมด สิบสอง ขาคู่นี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำ ซี ล่นช่องมา อ่า ดึงผ่านไปหนึ่งครั้ง ลงมาตรงนี้ อีกหนึ่งครั้ง คือเรื่องของเรื่องเราจะให้มันมาอยู่ตรงกลางนี้ นะคะ อ่ะ เราจะเริ่มตรงกลางนี้ เราจะเริ่มด้วยโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันสองครั้ง แทงมานี้ ดึงออกทีละสอง นับโซ่สี่ไปด้วยก็เป็นสอง อีกหนึ่งครั้ง ดึงออกทีละสอง เมื่อได้แบบนี้นะคะ ตามด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันสองครั้งลงช่องเดิมค่ะ ดึงออกทีละสอง ดึงออกทีละสอง เราจะลงให้มันได้สามขา เมื่อเราถักได้แบบนี้แล้ว สองครั้ง พันสองครั้งลงนี่เลย ไม่มีโซ่นะคะ ลงนี่เลย ช่องถัดมา นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ครบสามแล้วโซ่ห้า พันสองครั้ง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม อ่ะ จะได้แบบนี้ เมื่อครบแล้วก็ พอสองคอคือพันสองครั้ง ลงช่องถัดมา ลงไปให้ได้ สามขา เมื่อครบสามขาแล้วโซ่ห้า ลงช่องเดิมอีก สามครั้ง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ลักษณะของงานแถวนี้จะได้แบบนี้นะคะ ถักวนมานะ เราจะเจอกันตอนที่จะจบแถว หลังจากที่เราถักมาครบทุกช่องแล้วนะคะ เราก็จะจบแถวกันด้วย วิธี อันนี้เรานับโซ่มานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงลงไปช่องที่สี่ แล้วก็ดึง C ผ่านไปเลย อันนี้คือวิธีจบแถว นะคะ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวนี้ เราจะขึ้นแถวต่อไปนะคะ ให้เราทำ C ล่นมา หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เหตุผลก็คือว่าเราจะมาอยู่ตรงกลางนี้ หลังจากนั้นโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัก X มา ตามด้วยโซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า ข้ามตัวนี้มานี้นะคะ มาลงช่องนี้ โซ่ห้า อ่า ลง X ช่องเดิม โซ่ห้า ข้ามมาลงตรงนี้ มาลงช่องนี้ โซ่ห้า ลง X ช่องเดิม อ่า นะคะ เรามาดูลักษณะของงาน ลักษณะของงานเราจะได้แบบนี้ อันนี้งานแถวนี้นะคะ ถักวนมานะ เราจะจบแถวด้วยโซ่ห้านะคะ อ่ะ แทงมาตรงนี้ ตรงนี้คือตรงไหน นี่ มองเห็นนะคะ แทงลงไป ทำ C ผ่านไปเลย ก็เป็นอันเรียบร้อย สำหรับแถวนี้ เราจะขึ้นแถวต่อไป ให้เราแทงมาตรงนี้ ตรงนี้ตรงไหน ตรงนี้ก็คือเห็นไหม ช่องเนี้ย ช่องเล็กๆถัดมาเนี่ย แทงลงไป พันขึ้นมา พันแล้วก็ดึงออกไป คราวนี้ก็พันหนึ่งครั้ง แทงลงมา ดึงออกทีละสอง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า เราทำพอหนึ่งคอหรือ F นั่นแหละนะคะ ห้าหลัก หลังจากนั้นโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอหรือ F ลงที่เดิมอีก ห้าครั้ง นะคะ ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะ เมื่อครบห้าครั้ง แทงมานี่ ช่องถัดมาเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ มาช่องถัดมาเนี่ย ช่องเล็กๆเนี่ย X ลงมาก่อน หนึ่งครั้ง แล้วก็ทำ F ห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อครบห้าตามด้วยโซ่หนึ่ง ลงไปอีกห้าครั้งในช่องเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบห้าทำ X ลงช่อง ถัดมา X ช่องถัดมา แล้วก็ข้ามมาตรงนี้นะ เห็นไหม เล็กๆเนี่ย ทำ F ลงไปห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อครบห้าเราจะถักด้วยตามด้วยโซ่ห้า สาม สี่ ห้า F ลงไปช่องเดิมอีกห้าครั้ง ครบห้าแล้ว X ช่องถัดมา X ลงมาอีก หนึ่งครั้ง ในช่องเล็กๆเนี่ย อ่ะให้เราดูงานนะคะ งานอันแรกเนี่ย เราจะคั่นมันด้วยโซ่ห้า พอตัวที่สองเราจะคั่นมันด้วยโซ่หนึ่ง ตัวที่ถัดไปเราจะคั่นมันด้วยโซ่ห้า ตัวถัดไปเราจะคั่นมันด้วยโซ่หนึ่ง เราจะทำลักษณะแบบนี้สลับกันไปในแถวนี้นะคะ ถักวนมานะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คงานรอบสุดท้าย เราจะจบลงด้วย F ห้าหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ F ห้าหลักนะคะ แล้วก็ทำ X ลงมานี่ ช่องถัดมา อ่ะ อันนี้จะเห็นไหมคะว่ามันห่าง ให้เราทำ C แทงมานี่ นะคะ ตรงนี้ เห็นไหมว่าแทงมาตรงไหน อ่ะ แทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็ดึง C ผ่านไป อ่ะ ล็อกมันไว้ด้วยโซ่หนึ่งก่อน อ่ะ นะคะ มันก็จะชิดละ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมว่ามันจะมีตรง ตรงเนี้ย ตรงนี้คือโซ่ห้า นะคะ สลับกับโซ่หนึ่ง โซ่ห้า สลับกับโซ่หนึ่ง ลักษณะของงานที่ถูกต้องนะ จำนวนดอกที่ได้ จำนวนดอกที่ได้จะต้องได้เท่าไหร่คะ อ่ะ นับหนึ่ง นับจากตรงนี้นะ ตรงนี้ที่มันมี เนี่ย ได้ไว้เนี้ย นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทั้งหมดมันจะต้องมี สิบสอง กลีบดอก นะคะ แถวนี้ก็เป็นอันจบ ลักษณะของลาย เราก็จะได้ลายสวยๆมาอีกหนึ่งลายละ ไว้ทำชิ้นงานอื่นๆนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ